นี่แหละครับกล้องเทพของ Sony และเลนส์ที่ผมชอบที่สุดคือนี่เอง มาแล้วนะครับกับเจ้าตัวนี้ ZV-E10 ครับ ZV-E10 ใช้ถ่าย E10 ถ่าย มานี่อย่าทำอย่าง E10 ชมนะอวย ตัวนี้จะไม่อวยนะฮะ มันถ่าย 4K 60 ไม่ได้ มันได้แต่แค่ 4K Standard 25 frame per second ซึ่งก็ good enough แล้วสำหรับคนทั่วไปห้ามทำลายห้ามทำลาย มันถ่าย high speed ได้ครับ คือ slow motion กล้องมือถือเดี๋ยวนี้ก็ทำกันได้แล้วไอ้4เท่านี่นะครับ แต่พวกเนี้ยคุณภาพเวลาผ่านเลนส์มันก็จะดีกว่า เซนเซอร์ APS-C จะประมาณเท่านี้ ไอ้กล้องเนี้ยเซนเซอร์นิ้วหนึ่งแล้ว full frame เท่าไหร่เห็นไหมอะต่างกันไหมอะดู ตัวนี้กันสั่นไหม <laughs> กันสั่นนะครับ ตัวนี้มีระบบกันสั่นข้างในนะครับ Image Stabilizer โดยมีโหมด Active โดยที่ว่ากันสั่นได้ดีกว่าเดิมนิดนึงนะครับ เวลาจอแบบนี้เราจะถ่ายแนวตั้งเราต้องจับหนึ่งทีหมุนอย่างนี้ฟึบ ความยืดหยุ่นมันสูงกว่ามากครับเราเสียเวลานิดนึงแล้วมันจะได้มุมที่แบบว่าแนวตั้งก็ได้ แนวนอนก็ได้ แนวอย่างนี้ก็ได้ จะมีไมค์ข้างบน นี่นะเห็นปะมีเหมือนกันเลย มีทั้งสีขาวสีดำ ราคาประมาณเท่านี้ครับ เปี้ยง โอเคอยู่นะ ZV-1 ตัวเนี้ยผมชอบที่สุดของมันคือมี product showcase ครับ มันก็ทำงานได้เร็วหรือเทียบเท่าไอ้พวก full frame เหล่านี้นะ นี่นะครับ product showcase นะ ผมจะรีวิวให้ดูนะ ผมก็ไม่แน่ใจมันทำงานได้หรือเปล่าครับ แล้วตัวเนี้ยมันจะดีไหม มันจะโฟกัสจะอยู่เหรอ แล้วถ้าเกิดมันมีอะไรสองอันพร้อมกันอย่างเงี้ย แล้วถ้ามีหน้าโผล่มา แล้วถ้ากลับหน้าเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างโน้น อย่างนั้น อย่างนี้ อย่างไง ถ้าตัวนี้สำหรับ beginner มือใหม่ใช่ไหมตัวนี้ก็เป็นเหมือน beginner level แบบ up level 2 ขึ้นมา มันจะมีการเปลี่ยนเลนส์ได้ละ คนก็ต้องอาศัยความรู้เรื่องกล้องเรื่อง aperture นิดนึงนะครับ เพราะมันไม่ auto เสมอไปละ ไมโครโฟนที่ให้มานะครับ ไหนวะ หาของไม่เจอเนี่ยดูสิ โอ้โหจูซี่มากเลยครับ นี่มันพิมพ์มากเลยนะอย่างเงี้ย กล้องไอ้จอนจอนนี่หว่าอย่างเงี้ย นี่นะครับ โซนี่บางรุ่นก็มีเลนส์สีเงินนะฮะ ก็เหมาะดี แต่ใส่เลนส์สีดำเนี่ยมันจะมีความจั๊กจี้นิดนึงนะฮะ ว่ามันแบบเลนส์ที่แพงที่สุดของ APS-C ตัวแรกนะครับ เป็นเลนส์ Zeiss นี่ฮะตัวนี้ พี่เอากล้องไหมฮะ เออพี่เอามาเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้ นี่หยิบขึ้นมา โอเค ยิ้มหน่อยครับ น่ารักมากเลยเวลาผู้ชายถือเลนส์ตัวนี้อะดูสิ เข้าใกล้ได้อย่างนี้เลยว่ะตัวเนี้ย นี่คือเท่านี้เข้าใกล้ได้อย่างเงี้ยโซนี่เกลียดพี่แน่ อันนี้ครับเป็นเลนส์ที่เล็กที่สุดของโซนี่ที่ผมที่มีอยู่ บางไหม เป็น 22.8 แต่ถ้าผมจะถ่ายตัวเองแบบนี้นะ เห็นไหมฮะ มันเบามากเล็กมากเลนส์ fix ด้วย 2.8 ก็ไปหา hood มาใส่ หล่อขึ้นมานิดนึงนะครับ พี่มั้งป้ายยาเสร็จยังครับ อะไร ยังไงก็บอกว่ายังดิ ไปไปไปทีโร่น่ารักจังเลย เอ้ยเข่าอีก เดี๋ยวก่อนมึง ดูปุ่ม นี่คือปุ่มถ่ายวิดีโอ นี่คือปุ่มถ่ายรูปชัตเตอร์ ดูสิฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเน้นถ่ายวิดีโอส่วนใหญ่ก็มา ZV-1 คนเน้นถ่ายรูปก็ต้องไปตัวอื่นนะครับ เลนส์ APS-C ที่ผมชอบที่สุดนะครับ มี 2 อัน นั่นคืออันนี้ครับปึ๊บพารา มันคือ 56 f 1.4 นี่นะครับ โอ้โห เห็นไหมฮะ ดูข้างหลังดี background ดูสิครับ background ละลายวุ้นกะทิมากดูสิฮะ แต่เลนส์ kit ที่ให้มา อันนี้โซนี่อย่าโกรธนะ อันนี้ f 5.6 ทำไมผมถึงบอกว่าถ้าอยากจะซีเรียสเรื่องแบบถ่ายนะ มันควรจะต้องเพิ่มเลนส์เพิ่มอาร์เซนอลตัวเอง นี่ครับดูเห็นไหม ครับโอ้โห และขนาดอัดวิดีโอนะ ผมก็ชอบแบบหนึ่งคือ มันจะมีจอสีแดงขึ้นดูผมกด record ให้ดูนะ เห็นไหมมันจะมีจอสีแดงเวลาที่เราอัดอะไรอยู่นะครับ เลนส์ตัวที่ 2 ที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ มันก็คือเลนส์ 16 f 1.4 เหมือนกันนะครับ ของ Sigma เหมือนกันนะฮะ ถ้าต้องการ compact เหมือนคุณจะไปเที่ยวแบบนี้ เอาไปอย่างนี้กองนี้นะฮะ เอากล้องไป 2 ตัวนี้ไป หรือจะเอาตัวเดียวอยู่เลย ถ้าเกิดพกพาอยากสะดวกง่ายๆก็ตัวนี้แบบเดียว ปุ่มสำหรับมือใหม่มากๆคือปุ่มนี้ดูสิ ปุ่มกล้องถ่ายรูป กล้องวิดีโอ แล้วก็ปุ่ม S and Q S and Q คือ slow and quick นะครับ ก็คล้ายๆถ่าย high speed นี่แหละ กดตรงนี้เลยกด photo auto หมด กดอีกปุ่มหนึ่งวิดีโอ auto หมด อีกอันหนึ่ง S and Q อยาก slow motion โหมดฟุ้งฟิ้งนะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับ โหมดที่ soft skin effect มีอยู่นะครับ ของบางอย่างเนี่ย มันคือเส้นบางๆ ระหว่าง good กับ great ถ้าเป็น vlogging blogging camera ตอนนี้นะฮะ 2021 นี่นะ ตัวนี้ผมให้คะแนน 8.5 เลย มันตอบโจทย์หมดถ่าย slow motion อะไรได้หมดค่อนข้างครบเลยล่ะ มี product showcase มีครบทุกอย่างเลย 8.5 เลยสำหรับในกลุ่มของมันนะครับ ใช่ไหมพวกมึง ใช่เปล่า สับไข่ให้กูหน่อย แค่นั้นละแรงขึ้นแรงขึ้นอีก
Subscribe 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 อย่าลืมสับไข่ด้วยนะคะ
ตื่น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 โอ้ยปวดหัว
กล้องดีๆจะค่อยมีความหมายเชื่อคุณนั้นยังไม่เข้าใจ ปรับ FISO Auto Bokeh หรือหลังละลายบ้างก็ได้ ชัดลึกก็ลองปรับดู ชัดตื้นมันก็เรื่องของกู ข้อมูลแท้ถูกเอามาเล่าเอามาเล่าไม่ต้องเดาเพราะกูสไตล์กู